สวัสดีครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการเข้าใช้งาน Google Classroom กันนะครับ ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องมีอีเมลของ Gmail ก่อนสำหรับใครที่ไม่มีอีเมลของ Gmail ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่มีเราจะทำอย่างไร ถ้าเราไม่มีก็ให้เราทำการสมัครด้วยตนเองนะครับ โรงเรียนไม่มีให้นะ เอาละครับสำหรับคนที่มี Gmail แล้วทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของอะไรก็ได้ แต่ในที่นี้ยกตัวอย่างของ Google Chrome นะครับ เมื่อเข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วเริ่มต้นให้เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คลาสรูม ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะได้พบกับหน้าชั้นเรียนของเรานะครับ ในหน้านี้เขาเรียกว่าหน้าชั้นเรียนนะครับ มีบางวิชาที่ครูได้ทดลองเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการเข้าชั้นเรียน เพื่อที่จะเข้าไปเรียนเข้าอย่างไรนะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้านี้แล้ว ให้เราสังเกตที่มุมบนด้านขวานะครับ เลื่อนเมาส์ตามครูนะครับ จะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกอยู่ เป็นสัญลักษณ์สร้างหรือเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ แต่นักเรียนให้กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นแท็บเล็กๆสองแท็บขึ้นมาก็คือเข้าร่วมชั้นเรียนกับสร้างชั้นเรียนในที่นี้ให้นักเรียนเลือกเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ เพราะเป็นนักเรียน เมื่อกดเข้าร่วมชั้นเรียนแล้วจะปรากฏหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาครับ เป็นหน้าต่างเข้าร่วมชั้นเรียน ตรงนี้เป็นส่วนที่นักเรียนจะต้องกรอกรหัสการเข้าชั้นเรียนจากคุณครูผู้สอนนะครับ โดยนักเรียนสามารถขอรหัสจากคุณครู แล้วป้อนรหัสลงไปในนี้เลย ยกตัวอย่างอันนี้รหัสของครูนะครับ เมื่อได้รหัสแล้วเราก็มาที่หน้าชั้นเรียนของเรา แล้วก็พิมพ์รหัสนี้ลงไป เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว เราก็กดเข้าร่วมชั้นเรียน ก็จะมาปรากฏหน้าอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าของรายวิชาที่นักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ ในหน้านี้นักเรียนก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมในชั้นเรียนได้ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็จะมอบหมายงานนะครับ จะมอบกิจกรรมต่างๆ ผ่านหน้านี้นะครับ เอาละครับสำหรับวิธีการเข้าใช้งาน Google Classroom ของนักเรียนก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ